จ้ะก็สวัสดีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องในโลกโซเชียล โลกแห่งความซิตี้เนาะจ้ะโลกที่ไม่เคยรับไหลจ้ะ วันนี้ก็ มาดูชมบรรยากาศหน้าบ้านของป้าป้า ในธรรมชาติของเราจ้ะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 18 กันยายนเนาะจ้ะ ฝนพรำจ้ะฝนพรำตกไม่เยอะจ้ะ ตกน้อยๆแต่ตกนานจ้ะตกตั้งแต่เมื่อคืนจ้ะ ก็ให้ความชุ่มฉ่ำจ้ะ ให้ความชุ่มฉ่ำ ป้าก็เลยเก็บภาพมาฝากจ้ะ มากับความชุ่มฉ่ำจ้ะ วันนี้ใครพบใครเห็นเนาะจ้ะ ก็ สดชื่นเนาะจ้ะชาวไร่ชาวนาก็ที่ปลูกผัก ปลูกพืชต่างๆ ก็จะงอกเงยเนาะจ้ะ ปูปลาก็จะมีน้ำจ้ะ ก็จะเอื้อประโยชน์สอดคล้องกันในวิถีของธรรมชาติเนาะจ้ะ ในน้ำมีปลาในนาก็จะมีข้าวจ้ะ
ยกลงไปนะ
วิวข้างบนมันไม่สวยเตี้ยมันติดกัน
ก็เอาร่มกลางออกไปนู่นน่ะไปตรงดอกไม้อ่ะ
ว่าต้องดอกเตี้ยย่านหลายเติบเดี๋ยวฟุ้งฟ้าลั่นขึ้นมามันจะยาก
ฮะ
เพราะมันมีสะ
ฟ้าผ่าน
เราต้องตั้งอยู่บนความไม่ประมาทเนาะจ้ะ
ฟ้าผ่าน ฟ้าผ่านเหรอ
ทำอะไรก็เดี๋ยวฟ้าผ่านฟ้าผ่านแล้วจะยาก
ฟ้าผ่าน ผ่านฟ้า
ฝนกำลังตก
สายอะไรสายสองไหมฟ้าผ่านอ่ะผ่านฟ้า
ฟ้าอีหลีแล้วอันที่ข่อยพูดกลัวฟ้าผ่านแม่มันมีคลื่นวิทยุชุมชนอยู่เนาะจ้ะ การมันก็ ป้องกันเอาไว้จ้ะ เพื่อความไม่ประมาทต่อชีวิตจ้ะ จากฟ้าดินเนาะจ้ะก็ดำเนินมาไม่รู้กี่ล้านกี่ล้านปีเนาะจ้ะ ป้าเชื่อว่าสมัยก่อนที่ครองโลกคือจะไม่ใช่มนุษย์ตกจ้ะ คงผ่านมาหลายล้านปี พอมาสู่มนุษย์ก็จากรุ่นสู่รุ่นเนาะจ้ะ คนไหนทำดีก็ความเชื่อของมนุษย์เพราะไม่มีใครกลับมาบอกสักคนว่า หลังจากตายแล้วไปไหนก็คิดเอาเองจ้ะอันทำดีก็คงสู่ทางที่ดีจ้ะอันทำไม่ดีก็สู่ทางที่ได้กระทำนั่นๆจ้ะป้าก็ว่าไปนั่นเนี่ย ก็ดีกว่าจับภาพเงียบๆเนาะจ้ะ ก็ฝากติดตามเนาะจ้ะ ฝากเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องในโลกโซเชียลโลกที่ไม่มีการลับไหลโลกแห่งเมืองซิตี้แห่งความบันเทิงเนาะจ้ะ ทั้งคืนทั้งวันอันยาวไกลเนาะจ้ะ ก็จะอยู่ในเส้นทางในโลกนี้เนาะจ้ะใครเหงาๆเข้ามาไม่เหงาดอกเด้อจ้ะเพื่อนๆเยอะแยะเลยจ้ะ ก็ ทักทายป้าๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามป้าๆเบิ่งเด้อจ้ะ อันไหนที่ป้าๆกดติดตามไปแล้วก็เดี๋ยวจะคิดว่าป้าไม่กดเด้อจ้ะป้า กดติดตามแล้วก็อย่าลืมมาตามติดของป้าดาเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังแรงใจซึ่งกันและกันเนาะจ้ะ ป้าก็ถ่ายทอดเสียงมาตามภาพภาพก็ไปตามลมจ้ะ ก็เพื่อที่จะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอย่างยั่งยืนจ้ะ วันนี้ป้าก็มากับความชุ่มฉ่ำ ร้อนมาหลายวันละร้อนทั้งเดือนจ้ะ จนป้าคิดว่า ฟ้าดินหลงลืมไหมสับสนฤดูกาลไหมจ้ะ ก็มาวันนี้ถึงจะได้รู้ ว่ายังอยู่ในคงที่คงตำแหน่งจ้ะ ถ้าฟ้าดินไม่เสื่อมไม่คลายก็จะทั่วถึงกันหมดเลยจ้ะ ตามเวลาเนาะจ้ะที่ฟ้าดินเขานัดหมายกันปกติเข้าพรรษาออกพรรษาฝนก็จะตกจ้ะ ทุกกำลังแรงใจ ก็ ขอเพื่อนๆเนาะจากที่อันไหนป้า ทวนย้อนหลังช้าไปเบิ่งเนาะจ้ะเพราะว่าบางทีเพื่อนๆก็ไม่ได้มาดูในคลิปปัจจุบันป้า ก็บางทีป้าเดินหน้ามาไกลบางทีนานกว่าป้าก็จะไป ย้อนหลังเนาะจ้ะถ้าล่าช้าไปเบิ่งก็อย่าหย่วนใจร้อนอย่าหย่วนตัดรอนเนาะจ้ะ เพราะเส้นทางนี้อีกยาวไกลจ้ะ ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกโซเชียลเนาะจ้ะ ถ้ายังอยู่ในเส้นทางนี้มันไม่ใช่แค่ช่วง2 วัน 3 วัน หรือปี2 ปีเนาะจ้ะยกเว้นคนที่ทำแล้วก็จะจวบ ก็ยาวสุดที่ จะบอกได้ว่าจะสิ้นสุดเมื่อไหร่เนาะจ้ะเพราะมันเป็นเส้นทางที่ต้องร่วมกันเดิน ด้วยสัมพันธ์มิตรไมตรีและความเข้าใจในข้อกฎกติกาต่างๆเนาะจ้ะ ข้อกติกาคือ1การที่จะไปหน้าบ้านของใครสักคนหนึ่ง ต้องให้เวลามันได้พอเหมาะพอเจาะจ้ะ ถ้าไปวิ่งผ่านวิ่งผ่านมันก็ไม่ได้กันหรอกจ้ะ คนไปก็ไม่ได้ คนที่รับก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ทั้งสองฝ่ายเนาะจ้ะก็ป้าวันนี้ป้าก็ ฝากเสียงมาตามภาพจ้ะเพื่อที่จะเข้าใจตรงกันเนาะจ้ะ ว่ากฎกติกาของเขานี่คือต้องให้ได้ประมาณ15 นาที 15 นาทีแล้วก็ค่อยออกจะไปบ้านไหนเมืองไหนเขาก็ได้คะแนนเต็มทำไปไม่กลัวเสียจ้ะไม่ต้องไปกลัวเสียไม่ต้องกลัวเสียเปล่าเพราะว่าคนที่เขารู้กฎกติกาเขาก็จะกลับไปเช่นนั่นจ้ะ เขาก็จะทำย้อนกลับไปให้เหมือนกันจ้ะไม่ต้องไปคิดว่าเสียเปรียบได้เปรียบเนาะจ้ะดูให้ดูการกระทำก่อนเนาะจ้ะ ก็เพื่อที่จะเป็นการสำเร็จที่แน่นหนาเธอรู้ฉันรู้เราก็จะจับมือไปด้วยกันเนาะจ้ะเพื่อความถูกต้องเนาะจ้ะ เพราะว่าบางคนมาแวบเดียวเงี้ย มันติดไอ้นั่นจ้ะมันติดเลยถ้าคนไหนที่เขา ดูในรายละเอียดเนาะจ้ะมันจะติดสแปนอยู่จ้ะ ใครมา กดหรือไม่กดอย่างเงี้ยมันติดสแปนจ้ะ ก็ขอฝากเพื่อนๆในพิธีรีตองของโลกโซเชียลณจุดนี้ไว้ด้วยเนาะจ้ะ ไปน้อยหรือเหลื่อมล้ำกันเบิ้งหรือไปตอนสดหน้าบ้านไม่ได้ไปมาย้อนหลังก็ได้ เข้าหลังบ้านก็ได้เท่ากันเนาะจ้ะ ทำจะได้ความรู้จะได้ไม่เคลือบแคลงในความสงสัย ไม่อย่างนั้นก็ฉันจะเสียเปรียบเธอไหมเธอจะเสียเปรียบฉันไหมเพราะว่าบางทีมันเป็นเวลาที่โกงกันเนาะจ้ะ ก็บอกว่ารู้มันไม่ได้ต่างกันเลยจ้ะป้าก็เลย ออกมาบอกนะของคลิปนี้ตอนนี้จ้ะเพื่อที่จะทำความเข้าใจ ร่วมกันและก้าวไปด้วยกันเนาะจ้ะถ้าไม่อย่างนั้นก็คือป้าคิดว่าต่างคนก็คงเคลือบแคลงสงสัยกันนั่นแหละจ้ะ เธอมานี่ฉันไปนั่นอะไรอย่างนั้นจ้ะ ก็ที่ป้าบอกไปก็เพื่อเป็นเส้นทางที่เราจะก้าวไปด้วยกันเนาะจ้ะ ตามกฎกติกามารยาทเนาะจ้ะถ้าคนที่เขารู้แล้วคือเขารู้ที่ป้าบอกก็เผื่อใครไม่รู้เนาะจ้ะ ก็จะได้ทำความเข้าใจ ไม่ว่าจะหน้าบ้านหรือหลังบ้านเนาะจ้ะเท่ากันจ้ะเท่ากันเนาะจ้ะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามป้าๆในธรรมชาติของเราด้วยเนาะจ้ะวันนี้เป็นวันศุกร์ก็สุขทั้งวันจ้ะขอให้มีความสุขความร่าเริงบันเทิงจิตบันเทิงใจ ก็ความชุ่มฉ่ำก็สวัสดีจ้า